โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรกสามคู่เหมือนเดิมจากสามลีกนะครับไปเริ่มกันที่เวลาสองทุ่มลาลิกาสเปนครับราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงครับราโยยี่สิบสี่แต้มจากการชนะห้าเสมอเก้าแพ้สิบนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้มายอร์ก้ามาหนึ่งต่อสองครับแขนหลักชุดนี้ก็อีซี่ปาลาซอนอับโรกาเซียนะครับคู่หน้าเป็นกิเก้เปเรสกับเซคิโอคาเมโยครับเจอกับมาดริดหกสิบเอ็ดแต้มจากการชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มจีโรนา สี่ศูนย์ นะครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็บุกไปชนะอาเบไลซิกมาถึงถิ่นหนึ่งต่อศูนย์ครับคาร์โลเชลติหมดสิทธิ์ใช้งานรูดิเกอร์อาราบ้าแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับแกนหลักแน่นอนครับลูก้ามูดิชอาจได้ลงที่เหลือเฟดบอลเบเดกามาวิงกาคู่หน้าโรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับโดยมีโคเซลูเป็นตัวสอดแทรกครับนัดแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านมาดริดนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเรอัลมาดริดบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆมาดริดเริ่มทำแต้มฉีกหนีจิโรนาไปเรื่อยๆนะครับแถมดันมาเจอราโยที่ฟอร์มแย่แพ้มาสามเกมติดในลีกเอาง่ายๆแม้ว่าไม่มีจูดเบลลิงแฮมนะครับแต่ว่าแม่ระบบยังดีครับวัดใจมาดริดเลยครับพี่เจนมองว่าจะบุกมาชนะแน่การันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาสามทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยครับจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันเชฟยูเนี่ยสิบสามแต้มจากการชนะสามเสมอสี่แพ้ไปสิบเจ็ดเกมล่าสุดคืนฟอร์มเฉยเลยครับบุกชนะลูตัน สามหนึ่ง นะครับแกนหลักก็โอลิเวอร์นอร์วูดเจมส์แมคคาที่เบนออสบอร์นกองหน้าคาร์มารอนอาร์เชอร์ครับเจอกับไบรตันสามสิบห้าแต้มจากการชนะเก้าเสมอแปดแพ้เจ็ดเกมล่าสุดบุกไปแพ้สเปอร์มาหนึ่งต่อสองนะครับซอลลี่มาร์ชพวก เจ้าเปโดเจมมินเนอร์นี่ยังเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยตรงกลางต้องใช้ปัสเกาโกรสกับอดัมลาลาน่าครับแนวรุกก็นำโดยคารุมิโตมะกับดานนี่เวลเบกนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสองนัดในเกมลีกจบ หนึ่งหนึ่ง บ้านไบรตันแต่ว่าในฟุตบอล เอฟ เอ ครับไบรตันบุกถล่ม ห้าสอง มาแล้วครับคู่นี้ก่อนเกมไบรตันยังบุกมาเป็นต่อนะครับแม้ว่าจะคืนฟอร์มในนัดล่าสุดในการชนะไบรในการชนะลูตันนะครับแต่พี่เจตมองว่ายังไงทรงบอลเป็นรองไบรตันเยอะนะครับไบรตันมีโอกาสสูงมากครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์ไบรตันครับ ปิดท้ายเวลาสามทุ่มอีกคู่หนึ่งในลีกเอิงนะครับไปดูโมนาโกครับจะเปิดบ้านเจอกับตูลูสโมนาโกสามสิบแปดแต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ห้านะครับเกมล่าสุดบุกชนะนีสสามต่อสองครับบิลเอมโบโลยังเจ็บด้านกลางจะใช้เดนิสซากาเรียครับมีทาคุมิมินามิโนะอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับกองหน้าเป็นวิซัมเบนเยตแดครับเจอกับตูลูสยี่สิบแต้มจากการชนะสี่เสมอแปดแพ้เก้าเกมล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับน้องในลีกมา หนึ่งสอง นะครับแถมลงเล่นในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ก็บุกไปแพ้เบนฟิก้ามาหนึ่งต่อสองนะครับซากาเรียอาบูคาวตัวเก่งดันมาเจ็บอีกครับดังนั้นแกนหลักก็เป็นสเตอร์สเปียริงแฟรงค์มากี้กองหน้าเป็นทายิสดาลิงกาหัวหอกชาวดัชนะครับ นัดแรกเจอกันโมนาโกเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง อ่าบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโมนาโกเป็นต่อแน่ครับพี่เจตดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับตูลูสมีปัญหาเรื่องเกมรับแถมพักน้อยกว่าเกมแบบนี้วัดใจโมนาโกในบ้านครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับให้เชียร์โมนาโกในคืนวันนี้นะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบไปที่เรอัลมาดริดไบรตันและโมนาโกครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย